อีก นี่คืออะไรนะเกียว อี เราชื่อค่ะอีเกิลคืออะไรเหรอคะ
เธอหนึ่งคน
อีเดือนหนึ่งคน
一个花，一个树，一座房子，一条路，一座山，一条河，一只小船，一个我。
อ่าโอเค老师问大家ถามทีละคนนะคะ问เกล一一棵树一棵树
ต้นไม้หนึ่งต้น
อีแถวหนึ่งแถวสองอ่ะเราจะทำแถวที่หนึ่งหรือแถวที่สองที่อ่านว่า一棵树มันมีสิบสองแถว
แถวที่สอง
แถวที่สองเจิ้นป้างอ่ะเกลเป็นหนึ่งคะแนนเกลผ่านแล้วนะคะอ่ะโตเกียว一条河แม่น้ำหนึ่งสายแถวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหกหรือเจ็ดที่อ่านว่า一条河
แม่น้ำหนึ่งสายใช่ไหม
ใช่ค่ะ是的
แถวที่หก
แถวที่หกเจิ้นป้างเก่งมาก一条河นะคะตรงนี้
เจ็ดมันคือนี้
ใช่โตเกียวหนึ่งอ่ะป้อย
เจ็ดมันคือเรือหนึ่งล
一个我แถวที่สิบเอ็ดหรือแถวที่เจ็ดใช่ไหมเดี๋ยวนะแถวที่แปดหรือแถวที่สิบเอ็ด 一个我
อีเกอร์วอใช่ไหมคะ
ค่ะ
แปด
อ่า是的一个我หนูดูจากหน้าจอหนูจะได้จำมันได้อืมเพราะว่าถ้าเราจำจากประโยคอันนั้นอะประโยคที่เราจดอะมันจะไม่
ำ
เราจะอ่านไม่ได้一条路อ่าต่อมาไม่ที่เราซื้อชี้นี้อ่านว่าอะไร
เจียว
อีจั่วซันเจิ้นป้างใหม่หนึ่งเห็นไหมมันอ่านว่าอีนะเพราะว่าตัวนี้เป็นเสียงสี่อีจั่วซันอ่าต่อมาอะตอมที่เราซื้อชี้อ่านว่าอะไรครับ
แถวที่สาม
อีจั่วฝังจืออ่าเจิ้นป้างอะตอมหนึ่งอ่าน้ำครับที่เราซื้อชี้ตัวนี้อ่านว่าอะไร
ไหน
อีอะไรครับ
อีตัว
อ่าเจิ้นป้างอีตัวหัวแปลว่าอะไรอ่าชิชิอีตัวหัวแปลว่าอะไรคะอีตัวหัว什么意思呢ดอกไม้หนึ่งดอกเจิ้นป้างชิชิหนึ่งแล้วก็ใครอีกหนึ่งนะ
น้ำ
น้ำหนึ่งอ่าโอเคเอ่อที่เราซื้อชี้ตรงนี้อ่านว่าอะไรฟ้า อีอะไรคะ อีเคออะไร
一颗心
เออ อีเคอซิน อ่าหนึ่งคะแนน แปลว่าอะไรคะดาว
หัวใจ
หัวใจหนึ่งดวงเจินป้าง อ่ะ ดาวหนึ่ง เห็นไหม ต้องจำหน้าตามันให้ได้ เราก็จะตอบได้ เพราะว่ามันเป็นอักษรรูปภาพ อ่ะ ต่อมา เชีย ที่เราซื้อชี้อ่านว่าอะไร อีเกอร์อะไร
一个木瓜，一个木
ที่แปลว่าผักมู่อะไรนะ
一木
มู่กวา เออ เจินป้าง อีเกอร์มู่กวา อีเกอร์มู่กวาแปลว่าอะไร เชอรี่
มะละกอ
หนึ่งอะไร หนึ่งลูก เจินป้าง หนึ่งลูกหนึ่งผลได้หมด อ่ะ ถ้าเราซื้อจะเปลี่ยนตรงนี้เป็นจีจือทุกคนจะแต่งว่าอะไร
ไหนคะ 橘子อี 橘子
一个橘子
橘子什么意思呢？
橘子橘
橘子橙子一样橙子橘子เป็นแปลคำเดียวกับคำว่า橙子 orange
ส้ม
ส้ม
ส้มใช่橘子橙子ได้หมด อ่ะ一个葡萄
葡萄
องุ่น
องุ่น
องุ่นองุ่นหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งลูก
พวง
พวง
โอเค
พวง
一个西瓜
西瓜แตงโมหนึ่งล
แตงโมหนึ่งลู
ใชู่
ก
แตงโมหนึ่งลูก一个香蕉
กล้วยหอมหนึ่งลูก
香蕉กล้วยหอมหนึ่งลูกหนึ่งพวงหนึ่ง
หนึ่งลูก หนึ่งลูก ถ้าหนึ่งหวีจะอีกแบบหนึ่ง หนึ่งเครือก็อีกแบบหนึ่งนะ อ่ะ โอเค เจินป้างเก่ง